วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จัก ฮีโร่จอมขมังเวท ผู้เป็นอมตะอ่าที่ใช้ปรสิตเขี้ยวอสรพิษนะทุกคนก็คงจะเดาออกใช่ไหม ใช่แล้วนาธานยานั่นเอง นาธานยาจอมเวทอมตะ เป็น ฮีโร่ที่ มีการโจมตีที่แบบว่ายิงระยะไกล มี skill โจมโจมตีที่รุนแรง และเป็นอีกหนึ่ง mage ที่สามารถกลายเป็นนักฆ่าระดับพระกาฬได้ ใครที่ชอบใช้ตัวนี้เนี่ย รู้ไหมว่าประวัติความเป็นมาของนางเป็นยังไง อ่า ประประวัติของนางนะคะ เมื่อความชั่วร้ายใกล้เข้ามาเนาะ กลุ่มสาวกของ Temple of Light ก็จะประสงค์ที่จะรับปรสิตเขี้ยวอสรพิษเพื่อที่จะไปเป็นนักรบผู้อมตะและใช้พลังเพื่อปกป้องวิหารของพวกเขา หลังจากสิ่งชั่วร้าย พร้อมกับแบกรับคำสาปอันเป็นนิรันดร์ เจ้าของร่างที่ถูกปรสิตสิงจะไม่สามารถถูกฆ่าได้ และปรสิตจะสามารถฝังตัวเข้าไปใน รุ่นลูกรุ่นหลานได้ แต่สำหรับนาธายาเธอสืบเชื้อสายมาจากนักรบผู้เป็นอมตะ และเธอก็ได้รับปรสิตซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาเช่นกัน นานวันเข้าเจ้าของร่างนั้นเริ่มเสียสติจากการถูกอำนาจครอบงำ นักรบเหล่านั้นจึงถูกกลืนกินและพลังของพวกเขาก็ถูกดูดซับโดยคนในเผ่าที่เหลือ วันหนึ่งเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากภายนอก Temple of Light จึงจำเป็นต้องกักขังคนของเผ่าไว้เพื่อแสวงหาร่างที่ดีที่สุด นาธานยาถูก Temple of Light ระบุว่าเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในเผ่า และเพื่อเป็นการเอาใจเธอ พวกเขาจึงส่งทูตไปมอบของขวัญและจัดงานฉลองวันเกิดให้เธออย่างยิ่งใหญ่ แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาไม่เคยรู้เลย นั่นก็คือนาธานยานั้นเริ่มเบื่อหน่ายกับชะตากรรมที่ต้องถูกกักขังตลอดเวลา และไม่อยากเห็นเผ่าของเธอเสียสติจากชะตากรรมที่ต้องแบกรับ ข้าจะแบกรับบาปทั้งหมดเอาไว้ เธอลั่นวาจา พร้อมทั้งกลืนกินทั้งเผ่าของเธอ หลังจากจบพิธีเพื่อให้คำสาปนิรันดร์ของพวกเขาจบลง เธอแขวนหัวของทูตไว้บนพระวิหารเพื่อบ่งบอกถึงเจตจำนงของเธอ ที่ต้องการประกาศแยกตัวจาก Temple of Light เธอรู้ดีว่าที่มาของคำสาปนี้คือ Temple of Light นั่นเอง นาธานยาหายเข้าไปในความมืด และสามารถแยกและสามารถแยกร่างออกจากเทพอสรพิษได้ด้วยความสามารถของเวทมนต์ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่าเธอจะจงรักภักดีต่อวีล่า ก็คือราชินีแห่งรัตติกาลนั่นเอง แล้วก็ skill การต่อสู้ของนางก็แบบโอ้โห สำหรับเรานะ เราบอกว่านาง เทพมาก เดี๋ยวเราไปดู skill การต่อสู้ของนางกันค่ะ ค่ะสำหรับ skill ที่นาตายาจะใช้กันนะคะทุกคนก็จะมี Caress Flame นะคะ ก็คือการใช้ skill จะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นแก่ศัตรูและสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุดถึง สิบ ครั้งในช่วงเวลาสั้นๆเลยนะ ต่อไป Ancient Spirits นะคะ นาทันยาจะเรียกดวงวิญญาณออกมาห้าดวงนะคะ เพื่อโจมตีบริเวณที่กำหนดโดยวิญญาณแต่ละดวงจะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรู หากศัตรูถูกโจมตีด้วยวิญญาณมากกว่าหนึ่งดวง วิญญาณดวงที่เหลือจะสร้างความเสียหายเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับถ้าเป็นปืนก็เป็นปืนออก พุ่งออกมาห้าดวง
Your team has destroyed a tower.
ออสเซนัว นาธานยานะคะ ก็จะร่ายบอลแห่งมนตราไปยังทิศทางที่กำหนดหลังจากนั้นลูกบอลก็จะพุ่งไปโดนศัตรูหรือว่าพุ่งไปจุดหมาย แล้วมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นพร้อมกับทำให้ศัตรูสตัน แล้วค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่ออย่างช้าๆ สร้างความเสียหายเวทและลดความเร็วของศัตรูได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้นี่แบบ Amazing มาก เราชอบมากเลย Let's Terrain นาราเย่จะสั่งให้สมุนของเธอนะคะ ยิงเลเซอร์ ก็คือการยิงเลเซอร์นั่นแหละ สร้างความเสียหายเวทนะคะ ทุกๆ ศูนย์จุดสอง วิในขณะเดียวกัน ตัวของนาธัญญาเองนะ จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่ว่าจะสามารถบังคับทิศทางได้ ตรงนี้เนี่ย มันเป็นพลังที่แรงมากนะทุกคน บางครั้งเราก็ต้องแบบว่าบังคับให้ดีเนาะ เพราะบางทีมันก็แกว่งซ้ายแกว่งขวาแกว่งซ้ายแกว่งขวา เออ มันเป็นพลังที่แรงมาก แล้วก็ เราชอบตัวนี้มากเลย เพราะว่ามันรุนแรงดี แล้วเวลาตีป้อมก็มีความสุขมากเลย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
อยู่เฉยๆ
Victory!